The fucking <laughs> <laughs> <For the laughs> <build for> your fucking hands to the bo, mo, bo. Con... Co building ดีไปรเร่งเสียงมาเมื่อกี้เอิ้นแมปกันก่อนดักกลางขึ้นหนึ่งตัวเอา้ววา,าวันละวางเสาแต่เห็นชอบวางวางเสาผิด่อด,ดอ้วยใช่ผมชอบวางเสาผิดบ่อยเป็นที่เมาส์เว้ยไม่เกี่ยวหรอกที่ดูหก จริงเหรอคือมันไม่ซื้อคำนวก็ไม่ซื้อเนี่ยเขาเรียกว่ามือมือไม่พายเอาเท้าล้านนะพี่หมวดีจะงัดมาลูกสุดยอดเก่งเออลูกพ่อ Unit ready. Construction complete. Building. Unit speed upgraded. Construction complete. Building. มันมาแล้วพี่รถเกียร์ เป็นจะตายเต็มตัว้ยไหวไหมละ่ะไหวไหวโอ้ยโอ้ย Ready. Construction Building complete. the Soviet Empire. Building the Soviet Empire. Building. Alright, going to construction complete. Okay, well อ้าวบันบันไลแล้ว UFO มาเว่ยมัเป็นไร้อมที่หน่วยเดียวเก็บของหน้าบ้านเขาโอ้ โอ้ล <cin stereotype> ็อกเกตเชียยิงไนโนล็อกเกตเชียเาไม่ไหวเลยอะ

ทำไมชอบไปหาแต่ครอเรียกแขกแค่นี่โอ้รอันี้มาเยอะซะด้วยผมดักผมดัก

ไว้าเจอสายยกแล้วมึงสายไอ้หมดไปยกมาเลยสาแล้วแหละเขโอ้ไม่มีอะไรกันแม่มมงมุมเลยที่นี่เอ้ยก่อนถอ้ยก่อนเกตลิงเกตลิงที่ต้องนี้เกตลิงไว้ อ่ <c oughs> านเพื่อนโดนใครอ่ะพี่หมอนเอาเก็ดเก็ดลิงไปใส่ม,ม,มันมันไห อเอาพัตตมายมันสะกดเลยมันติงหมดตายแล้วพี่ไม่พี่ต้องคอนโทรนคอนโทรนไอ้ที่สะกดแล้วยิงทิ้งดิ คอนโทรลรถที uh ่ตรวจจิตได้จริงยิงยิงให้หมดเลย ไปหลังบ้านพี่วะหลังบ้านพี่เต้ การโปะผมแล้วมันก็เอานี่เข้าไม่ต้องห่วงเรามาเตรียมไปแล้วล่วงไปเรื่อยเม่อ้ยบ้านแตกว่ะไม่เป็นไรมีหลายบ้านรถซ่อมมันก็มี เข้าสีฟ้าเลยนักมึงไห้ช่วยายไม่มีรายการอากาศด้วยนีแลั้งยังติ้งพีหมดมาด้วยนะ่ะ วม oh, okay. hey, huh? oh, ันาคานากอะรโอ้วัตถมาย้วัตถมาย Unit ready. Unit ready. Insufficient funds. ในมุมข้าเต็มรถเข้ารถไค่รถเข้าอ่ะรถผมอ้าวจริงรจะยิงทิ้งก็ยิงไม่ได้เพราะมันเข้าสามกันเลยทีู่้ังเก็มาใส่ยอมนะ ยอมมาไล่บ้านแตกแตกตรงกลางไอ้สีฟ้าฐานมันเต็มเลยเอาจริงครัผมกำลังจะไปลอยฐานตรงกลางมันเ grill salaries Oxford calam weed keka

ที่มีกำลังเสริมนะน้องยอมซะลุยเข้าไปโลดโอเคครับ โลกิโคตรโหดทำเป็นไอทำเป็นไอแกะเอ็ม